ยินดีต้อนรับกลับมา Car Auto Center วันนี้เรื่องที่เราจะพูดถึงอาจฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลที่ดูคล้ายยานอวกาศมากกว่าจะเป็นอาวุธจริง แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่นิยายเพราะมันคือ CJ10 ขีปนาวุธรุ่นใหม่จากจีนที่ว่ากันว่ามีการปรากฏตัวอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ขีปนาวุธนี้ไม่ได้มีเพียงดีไซน์สุดล้ำที่สร้างกระแสในโซเชียลแต่ยังมาพร้อมข้อมูลว่ามีระยะยิงไกลกว่า สองพัน กิโลเมตร ระบบนำวิถีที่แม่นยำและความสามารถในการล่องหนที่สูงมาก คำถามคือ มันมาจริงไหม และถ้ามาแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางการทหารในภูมิภาคอย่างไร วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทั้งข้อมูลด้านเทคนิค สมรรถนะราคาและความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะครอบครองหรือพัฒนาอาวุธลักษณะนี้ในงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ไซไฟนั้นมีความจริงแค่ไหน CJ10 หรือที่เรียกในบางแหล่งว่าฉางเจี้ยนลบสิบ เป็นขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดินของจีน ซึ่งมีการพัฒนาโดยได้รับแรงบันดาลใจจาก เค เอช ห้าสิบห้า ของรัสเซียแต่ปรับปรุงให้เข้ากับยุทธศาสตร์ของจีนเอง ขีปนาวุธนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน บินเลาะภูมิประเทศได้ในระดับต่ำ พร้อมระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส และ ไอ เอ็น เอส ที่ผสมผสานกันแต่เวอร์ชั่นที่มีการเผยแพร่ในประเทศไทยนั้น ดูเหมือนนะว่าจะเป็นรุ่นที่อัปเกรดหรือเป็นเพียงการจำลองที่ดูล้ำอนาคตมากจนมีคนบางส่วนสงสัยว่าเป็นโมเดลจำลองหรือแม้กระทั่งภาพที่สร้างจาก เอ ไอ แต่ไม่ว่าภาพที่เห็นจะจริงหรือไม่ สิ่งที่เราสนใจก็คือถ้า CJ10 ปรากฏจริงในไทยจะมีผลอย่างไรต่อภูมิภาคและขีดความสามารถของกองทัพไทยจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน มาเริ่มที่เรื่องระยะยิงก่อน CJ10 รุ่นมาตรฐานมีระยะยิงราว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสองร้อย กิโลเมตรขึ้นอยู่กับรุ่นซึ่งจัดว่าอยู่ในระดับเดียวกับขีปนาวุธโตมาฮอคของสหรัฐอเมริกาและเพียงพอที่จะโจมตีเป้าหมายสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างครอบคลุม หากยิงจากพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย ขีปนาวุธนี้สามารถเข้าถึงพื้นที่ลึกของประเทศเพื่อนบ้าน หรือแม้กระทั่งเป้าหมายทางทะเลในทะเลจีนใต้ สำหรับประเทศไทยที่ไม่เคยมีขีดความสามารถแบบนี้มาก่อน การมี CJ10 อาจหมายถึงการเปลี่ยนแนวทางการป้องกันประเทศครั้งใหญ่ ขีปนาวุธรุ่นนี้บินด้วยความเร็วใกล้เสียง แมท ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด และบินในระดับต่ำเพียง สามสิบถึงห้าสิบ เมตรจากพื้นดินทำให้สามารถหลบเลี่ยงเรดาร์ศัตรูได้จนแทบตรวจไม่พบ นอกจากนี้ยังใช้ระบบนำวิถีที่ทันสมัยมากขึ้นในบางรุ่น เช่น ดี เอส เอ็ม เอ ซี และ ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในช่วงสุดท้ายของการบิน ค่าความแม่นยำเฉลี่ย ซี อี พี ของ CJ10 อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร ซึ่งมากพอจะทำลายเป้าหมายทางทหารที่มีความสำคัญ เช่นรันเวย์เรดาร์ศูนย์บัญชาการหรือบังเกอร์ใต้ดิน ประเทศไทยยังไม่เคยประกาศอย่างเป็นทางการถึงการจัดซื้อ CJ10 แต่มีสัญญาณหลายอย่างที่น่าสนใจ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมากองทัพไทยเริ่มให้ความสนใจระบบอาวุธป้องปรามระยะไกล และมีงบประมาณที่จัดไว้เฉพาะในปี สองพันยี่สิบหก ประมาณ สี่จุดหนึ่ง พันล้านบาท หรือราว หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการสอดแนมและการโจมตีระยะไกล ซึ่งสอดคล้องกับระบบอย่าง CJ10 อย่างมาก ขีปนาวุธนี้มักจะถูกติดตั้งบนรถยิง เทล แบบ แปดคูณแปด ที่สามารถเคลื่อนที่ได้สูงและยิงได้จากถนนหรือพื้นที่สนาม อย่างไรก็ตามไทยอาจใช้แพลตฟอร์มของตัวเองเช่นรถของชัยซีรีส์หรือดัดแปลงให้ยิงจากเรือรบหรือฐานยิงแบบตั้งอยู่กับที่ โดยขึ้นอยู่กับโครงสร้างพื้นฐานของระบบควบคุมไฟที่ไทยมีอยู่ ในด้านโครงสร้างราคานั้นข้อมูลปี สองพันยี่สิบหก ชี้ว่าขีปนาวุธ CJ10 มีราคาต่อหัวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ และถ้ารวมระบบสนับสนุนเช่นรถเทลศูนย์บัญชาการระบบจำลองการยิงและการฝึกฝนราคาต่อหนึ่งแบตเตอรี่ สี่รถยิง สิบหก ลูกยิงศูนย์บัญชาการ หนึ่งหน่วย จะอยู่ราว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งหากไทยซื้อ สอง ชุดก็จะใช้งบประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งยังอยู่ในงบประมาณที่จัดไว้ ความแม่นยำของขีปนาวุธนั้นต้องอาศัยการสอดแนมที่มีประสิทธิภาพ ไทยจึงได้มีการจัดซื้อโดรนปีกคงที่หลายลำ รวมถึงพัฒนาความร่วมมือกับดาวเทียมจีนเพื่อเพิ่มข้อมูลเป้าหมาย ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ไทยจะสามารถใช้ CJ10 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ประเด็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในตอนนี้คือภาพ ยานอวกาศที่อยู่ในโรงเก็บในไทยซึ่งบางคนบอกว่าเป็นเพียงโมเดลหรือภาพ เอ ไอ ที่สร้างขึ้นเพื่อโปรโมท แต่ถ้ามองลึกไปกว่านั้นภาพนั้นอาจสื่อถึงแนวโน้มที่แท้จริงของกองทัพไทย ที่กำลังพัฒนาอาวุธไฮเทคระดับแนวหน้า หาก CJ10 ถูกใช้งานในไทยจริงจะทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการโจมตีเรือรบ ฐานทัพ หรือศูนย์บัญชาการได้ในระยะไกลกว่าเดิมอย่างมาก ซึ่งอาจส่งผลต่อสมดุลในภูมิภาคและอาจกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธร้ายแรงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยเองก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบทางการทูต เพราะขีปนาวุธร่อนนั้นมักถูกมองว่าเป็นอาวุธเชิงรุกมากกว่าป้องกัน แต่หากวางแผนใช้อย่างถูกต้องก็สามารถเป็นเครื่องมือป้องปรามที่ทรงพลังได้ ในด้านเทคนิค CJ10 รองรับหัวรบหลายชนิดทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงแบบมาตรฐาน หัวรบเจาะเกราะสำหรับทำลายเป้าหมายใต้ดิน หรือแม้แต่หัวรบที่บรรจุคลัสเตอร์ แต่รุ่นที่ไทยจะได้รับนั้นคาดว่าจะเป็นแบบหัวรบธรรมดา ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งมีพลังทำลายสูงมาก การโจมตีแบบบินต่ำของ CJ10 ทำให้ระบบต่อต้านทางอากาศจับยาก โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาทางภาคเหนือของไทย อย่างไรก็ตามขีปนาวุธนี้ก็มีจุดอ่อนในช่วงสุดท้ายของการบิน ซึ่งต้องการการป้องกันเสริมเช่นการใช้จานรบกวนสัญญาณหรือระบบลวง แม้ว่าไทยจะมีระบบ Spider เอ็ม อาร์ และกำลังพิจารณา Sky Dragon ห้าสิบ แต่ยังต้องพัฒนาอีกมากหากจะใช้ CJ10 อย่างเต็มระบบเพราะจะต้องมีศูนย์ควบคุมการยิงที่ทันสมัย ระบบป้องกันฐานยิง และแผนพรางตัวที่ซับซ้อน แนวคิดการใช้งาน CJ10 ของไทยจะไม่ใช่เพื่อโจมตีก่อนแต่เพื่อป้องกันเชิงรุก และสร้างการป้องปรามหากมีภัยคุกคามจริงขีปนาวุธนี้สามารถเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในกลยุทธ์ของกองทัพไทย และอาจทำให้ประเทศอื่นๆต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ในแง่ของสมรรถนะหากไทยได้รับรุ่น CJ10A เวอร์ชั่นส่งออก จะมีระยะยิงราว หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน กิโลเมตร ความแม่นยำเฉลี่ย ยี่สิบ เมตร และสามารถยิงได้ภายใน สิบห้า นาทีหลังจากตั้งฐานเสร็จสมบูรณ์ สรุปแล้วจากภาพที่ดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ กลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับขีดความสามารถใหม่ของประเทศไทย CJ10 หรือระบบที่คล้ายกันอาจกลายเป็นอาวุธหลักในแนวคิดป้องปรามของกองทัพไทยในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามรับชมนี่คือ Car Auto Center ที่จะพาคุณเจาะลึกเรื่องราวเทคโนโลยีอาวุธใหม่ๆจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า